มาแล้วมาแล้ว ถามกันมาเยอะถักยังไม่ทันเสร็จก็เลยต้องจอดเขียน pattern ให้ก่อนนะคะ เพราะว่าคนถามมาเยอะเลย เขียน pattern ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสำหรับคนที่ถามว่าถักก้นกระเป๋ายังไงให้ป้าถักให้ดูเนี่ย ที่ไม่ได้ถักให้ดูเพราะว่าก้นมันเป็นสีดำแต่ว่าลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เป็นคลิปก้นกระเป๋าทรงลีนะ ก็ไปถักตามก้นกระเป๋าอันนั้นมาก่อนนะคะ แล้วก็มาขึ้นลายนะคะ ตัวลายนี่จะเป็นป้าปรับปรุงแล้วนะ อันนี้ปรับปรุงแล้วเห็นไหมจะเห็นว่า เลข8มันจะโค้งสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเลข2มันก็ถอยมาอยู่ด้านข้างมากขึ้นนะคะ ถอย ใช่ถอยมาอยู่ด้านข้างมากขึ้น ตอนแรก มันขยับมาด้านหน้าไง พอเราถักแล้วแถวมันจะเอียงทุกแถวไง มันก็เลยขยับมาอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ป้าก็ใส่ลายหยักๆนิดหน่อย ด้านหลังนี้ไม่มี pattern นะ ด้านหลังฟรีสไตล์ไปเลยนะคะ pattern จะอยู่ที่60หลักนะคะ เดี๋ยวป้าจะอธิบาย pattern นะ pattern เราจะมีอยู่ที่60หลักนะคะ60หลักจะเริ่มตรงสีทึบๆนี้นะคะ สีทึบๆนี้ แล้วก็ถักมาทางนี้ แต่สำหรับถ้าคนถนัดซ้ายเขาจะดูจากทางนี้มานะ แล้วก็ pattern ตัวเลขเราดูเหมือนเดิมนะคะ pattern ตัวเลขเราวิธีอ่านเหมือนเดิมนะ แถวที่1ถึง4สีดำเนี่ยคือตัวพื้นนะคะ สีดำคือตัวพื้น ในที่นี้ก็จะเป็นสี สีดำเหมือนกัน <laughs> ตัวเลขก็สีดำแล้วตัวพื้นกระเป๋าก็เป็นสีดำ แต่ว่าถ้าเราใช้พื้น ถ้าเราไปถักกระเป๋าสีอื่นใช่ไหม ตัวเลขสีดำนี่คือพื้น แล้วก็ตัวสีแดงนี่คือตัวลายนะคะ ตัวลายตรงนี้ นี่ ตัวลายพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นอันใบนี้ถักง่ายนะทุกคน เราสามารถดู pattern ที่เป็นตัวรูปได้เลย แล้วป้าก็เขียนจำนวนหลักให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเนี่ยตัวเลขเป็นสีดำใช่ไหม ก็คือถักด้วยสีดำ13หลักอย่างเงี้ย ตรงขึ้นต้นจะขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้ พอถักก้นกระเป๋ามาเสร็จแล้วมีเคล็ดลับเวลาขึ้นต้นนะ ขึ้นต้นแถวที่1นะคะ ให้นี่ป้าทำตำหนิไว้ ให้เอาแถวที่1เนี่ยไว้มุมตรงนี้เลย ไว้มุมกระเป๋า กระเป๋ามันจะไม่ได้โค้งแบบนี้ เดี๋ยวกระเป๋ามันจะเป็นมุมแบบนี้ นี่ ส่วนมุมมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ส่วนมุมมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นกระเป๋าแบบด้านข้างก็กว้างด้วยไง เนี่ย ส่วนมุมจะอยู่ตรงนี้ขึ้นต้นหลักที่1ตรงมุม ส่วนหลักที่60อ่ะ เรานับไป ส่วนหลักที่60อ่ะให้มันอยู่เลยมุมไปอีกนะคะ เนี่ยเลยมุมไปอยู่ตรงกลางๆเลย เพราะว่าพอเราถักไปถักไปเดี๋ยวมันเลื่อนมาด้านหน้าเองนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เคล็ดลับนะ วิธีขึ้นก้นกระเป๋านะคะ ชนกล้องอีกละ วิธีขึ้นก้นนะ ให้ขึ้นตรงมุมเลย หลักที่หนึ่งเอาไว้ตรงมุมเลยนะคะ หรือจะเลื่อนมาข้างหน้าหลักสองหลักไม่เป็นไรนะ เพราะพอเราถักไปเดี๋ยวมันเฉียงไปเองนะคะ ประมาณนี้ พอขึ้นต้น แถวที่หนึ่ง 13 หลัก 13 หลักเป็นสีพื้นนะคะ ตัวเลขสีดำก็คือเป็นสีพื้น อันนี้แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยขึ้นต้น 15 หลักเหมือนกันหมดทั้งสี่หลักนะคะ แล้วแต่ละแถวก็จะเป็นจำนวนหลักที่ป้านับไว้ให้แล้วนะ แล้วอันนี้เป็นเบอร์แถวนะคะ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวสี่ แถวห้า ขึ้นไปเรื่อยๆ มีทั้งหมด 34 แถวที่เป็นลายนะคะ 34 แถว แล้วถ้าใครดูไม่ได้ดู pattern ที่เป็นภาพนะ ก็ดู pattern ตัวเลขดูเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มต้นสีดำเนี่ยก็เป็นสีพื้น สีแดงเนี่ยก็เป็นสีลายนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวป้าจะแคป เดี๋ยวป้าจะขยายให้เต็มๆจอนะคะ แล้วก็แคปเอานะ เดี๋ยวลงให้อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าพอเป็นวิดีโออ่ะ มันรู้ มันตัด ป้าตัดต่อไม่เป็น มันต้องบวกภาพนิ่งเข้าไปไง มันบวกไม่ได้ เดี๋ยวไปลงภาพนิ่งต่างหาก นี่นะคะ ก็แคปเอานะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวป้าไปถักสายต่อ แล้วก็ทีนี้ตรง แคปยัง ทีนี้ตรงส่วนด้านบนของกระเป๋าขอบกระเป๋านะคะ ตอนนี้คือเสร็จลายหมดแล้ว เหลือถักขอบกระเป๋าไง ป้าก็เลยหยุดไว้ก่อน แล้วก็มาเขียน pattern ก่อนนะคะ พอตอนจบเนี่ย ป้าจบตรงนี้ เริ่มจบ ดึงรอหอ เริ่มจบนะคะ เริ่มจบหลักนี้จะเห็นว่ามันไม่เท่ากัน เห็นไหมเนี่ย มันสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือป้าดึงรอหอจบปุ๊บ แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้น X ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาจบในแถวตรงนี้นะคะ ตรงหลักแรกที่เราขึ้นต้นไว้นี่แหละ เพราะว่าพอตอนใกล้จะจบแล้วเราจะทำขอบกระเป๋าไง มันจะได้เป็นแถวใครแถวมัน จะได้เป็นหลักใครหลักมันนะคะ เพราะว่าตอนทั้งหมดที่ถักมานี่จะเป็นปีนเกลียวตลอด คือวนเป็นก้นหอยไม่มีรอยต่อ จะมามีรอยต่อเฉพาะตรงสามสี่แถวที่จะทำขอบกระเป๋าเนี่ยนะคะ แล้วก็สายเหมือนสายปกติเหมือนถักสายแบนๆทั่วไปเลย ลาย X แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงที่มุมทำสาย สายก็เป็นลายเดียวกับกระเป๋านี่แหละ น่าจะถักเป็นกันหมดทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ